โอ้โห นี่ดูดิชมพูเลยอ่ะ ไม่มีอมแดงอมชมพูเลย ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ขอฝากกดติดตามเพจกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กับ New Fortuner เหมือนคันเมื่อวานเลยนะครับ New Fortuner คันนี้นะครับจะมาติดตั้งออยเกียร์แยกนะครับ แล้วก็คันนี้เจอปัญหา อย่างหนึ่งคือ ไฟหน้าจอโชว์นะครับ แบบภาพที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะไฟหน้าจอโชว์เวลาเกียร์มันร้อนมากๆนะครับ ถ้าไฟโชว์แบบเนี้ย เกียร์เนี่ยจะตัดการทำงานไม่ให้มันเสียหายมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเกียร์มันจะ down ลงมา เหลือแค่เกียร์เดียวเพื่อไม่ให้รถสับเกียร์ได้นะครับ แล้วก็ต้องจอดเพื่อให้ความร้อนมันลงนะครับ สาเหตุแบบนี้เนี่ย เป็นเพราะว่า เกียร์มันร้อนเกินไปแล้วในเกียร์เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่ง คอยจับอุณหภูมิอยู่นะครับพอความร้อนมันสูงเนี่ยเกียร์เนี่ยมันจะเริ่มเข้า safe mode ครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย ในขณะเดียวกันเนี่ยความร้อนช่วงนั้นนะครับปาไปแล้ว130บวกแน่นอนนะครับ ถ้า130บวกขนาดเนี้ย ซีลยางโอริงแผ่นคลัตช์เสื่อมสภาพ แน่นอนค่อยๆเสื่อมสภาพนะมันไม่ได้เสื่อมทีเดียวแต่ถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆจนเสื่อมเสียในที่สุดนะครับโอเค เกียร์ตัวนี้ซ่อมแพงนะ Fortuner เป็นเกียร์ที่ซ่อมแพงนะครับก็เดี๋ยวมา บำรุงรักษาการติดออยเกียร์ลดอุณหภูมิเพื่อให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมไม่ให้เกียร์ร้อนจนเกินไปนะครับ Fortuner ขึ้นชื่อเรื่องเกียร์ร้อนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่ามีติดตั้งอะไรกันบ้าง โอเค New Fortuner เดี๋ยวคันนี้จะติดแผงออยของ Setrab 590-14 นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับแผงจะยาวมาก ต่อด้วยพัดลม Panasonic Control 1 ตัวนะครับ เป็นกล่องควบคุมนะครับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งนะครับ ก็แผงตัวนี้ หน้าตัดรับลมค่อนข้างที่จะกว้างมากๆหน้าตาจะไม่เหมือนแผงทั่วไปนะครับ น้ำมันเนี่ยจะเข้าทางรูนี้นะครับแล้วก็โฟผ่านแผง แล้วก็ออกรูนี้เพื่อที่จะไปคืนเกียร์นะครับ ส่วนพัดลมเนี่ยเป็นของ Panasonic ครับจะใส่ในตระกูล Big Bike เช่น Kawasaki นะครับพัดลมกันน้ำ 100% พัดลมเนี่ยเราตั้งตามอุณหภูมิไว้ได้นะครับตั้งผ่านกล่องควบคุมตัวนี้นะครับเช่น ตั้งไว้ที่ 80 องศาให้พัดลมทำงานและพออุณหภูมิต่ำกว่านั้น 79 พัดลมก็จะหยุดคือเขาจะไม่หมุนตลอดนะครับ บางที่เนี่ยใส่แผงออยเล็กไปทำให้เกียร์ overheat หนักกว่าเดิมนะ ถ้าใส่แผงเล็กสู้ไม่ใส่จะยังดีกว่านะครับ ก็การคำนวณคือสิ่งสำคัญครับเพราะว่าติดรอบเดียวจบคุ้มกว่าที่ต้องรื้อเข้ารื้อออกแน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวติดเสร็จแล้วเป็นไงไปดูกัน ก็ระบบของเดิมนะครับของ New Fortuner นะครับ หลักการของการระบายน้ำมันเกียร์เนี่ยเขาจะมาผ่านหม้อน้ำนะครับ ท่อสองเส้นเนี้ย นะครับท่อสองเส้นนี้คือท่อที่ออกมาจากเกียร์นะครับ ท่อออกมาจากเกียร์แล้วท่อยางท่อนี้คือท่อที่จะวิ่งเข้าไปในหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำก็จะมีออยเกียร์ นะครับ นี่ครับอันนี้คือ ที่จะไปเข้าออยในหม้อน้ำครับจะมีออยอยู่ข้างในนะครับเพื่อไปแลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับ เพื่อวิ่งแลกเปลี่ยนความร้อน ทีนี้เนี่ยพอมันร้อนมากๆเนี่ยอุณหภูมิมันไม่สามารถลงต่ำกว่านี้ได้ครับหม้อน้ำร้อนเท่าไหร่เกียร์ร้อนยิ่งกว่านะครับ ร้อนยิ่งกว่าแน่นอน ทีนี้พอเจอช่วงรถติดจัดๆหรือตอนที่โหลดเยอะๆเนี่ย อุณหภูมิมันค่อนข้างที่จะสูงเพราะภาระเนี่ยมันก็ไปตกที่เกียร์ด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกียร์ สลิปเกียร์ตื้อนะครับเกียร์เข้าสู่ safe mode อะไรพวกนี้ นะครับก็มีผลหมดเลยนะครับ เดี๋ยวของระบบเดิมเนี่ยเราจะ cancel นะครับแล้วก็ใช้เป็นอากาศระบายเพียวๆแบบ 100% เลยนะครับ งานเข้าครับพี่น้อง พอดีเราจะต่อท่อน้ำมันเกียร์เข้ากับตัวท่อแป๊บจากเกียร์นะครับทีนี้สังเกตสีน้ำมันเกียร์เนี่ยมันสีชมพูแดงๆแปลกๆมันไม่เหมือนสีน้ำมันเกียร์ที่ผมเห็นประจำนะมันอมชมพูมากเลยนะสังเกตดูในภาพนะครับ ทีนี้เนี่ยอ่ะเราก็เปิดหม้อพักน้ำดูก่อนนะครับภาพอย่างที่เป็นในตอนนี้เลย โอ้โห
แล้วพวงมาลัยก็หัวเลยทีนี้
นี่ดูดิชมพูเลยอ่ะ ไม่มีอมแดงอมชมพูเลย มันมีคราบน้ำมันนะครับเข้ามาลอยในหม้อพักน้ำเนี่ยสังเกตดูในภาพนะ มันจะเป็นคราบน้ำมันเหนือน้ำนะครับ มันจะแปลกมากปกติเนี่ยไอ้คราบนี้จะไม่มีนะ ดูจากลักษณะแล้วนะครับคิดว่าน่าจะเข้าไปไม่เยอะนะน่าจะเข้าไปประมาณ 10-20% ได้ นะครับไม่เยอะก็เดี๋ยวเรา flushing ออกทั้งระบบเปลี่ยนกรองเกียร์ล้างอ่างเกียร์ใหม่เลยนะครับ flushing ให้สะอาดเลยครับก็คันนี้แตกจังหวะที่เราจะติดออยเกียร์พอดีนะครับแตกมาก่อนหน้านี้นะแต่ว่ามาแจ็คพอตจ้าเอพอดีก็ดีที่ยังแก้ไขทันนะครับ ก็ถ้าแก้ไขไม่ทันก็มากกว่านี้ก็โดนหลายหมื่นอยู่นะครับ 5-6 หมื่นมีแน่นอนนะครับก็สังเกตดูกันด้วยครับ